ตายห่าละ องครักษ์พิทักษ์นายกนี่มันสร้างความวุ่นวาย คำว่าลุกหนีมันเป็นคำที่หยาบคายสะเทือนสภาไทยได้นะ สส.พรรคเพื่อไทยนั่งไม่ติด ต้องลุกขึ้นประท้วงวุ่นทั้งสภา คำว่าลุกหนีถึงกับว่าต้องให้ถอนคำพูด ทำไมมันแรงขนาดนี้ หรือว่าติ๊งต๊องกันขนาดหนัก หรือว่าเพราะไอ้คำว่าลุกหนีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เดินออกจากห้องประชุมอย่างหน้าด้านๆ หรือว่ามันหมายถึงการหนีความจริง การหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือที่แรงที่สุด ผู้นำไม่มีความกล้า ไร้ภาวะผู้นำ ถ้านายกกล้าอาสามาบริหารประเทศ แล้วทำไมไม่กล้าตอบกระทู้ของฝ่ายค้านวะ หรือว่ากลัวความจริงจะถูกเปิดเผยก็เลยต้องลุกหนี แล้วฝ่ายค้านสมควรจะถอนคำพูดไหม คำว่าลุกหนีเนี่ย หรือว่าที่เจ็บจี๊ดลุกหนีเนี่ยมันหมายถึง ผู้นำไม่เห็นหัวฝ่ายค้าน แล้วก็หมายถึงไม่เห็นหัวประชาชน ผู้นำที่ลุกหนีคือผู้นำที่หนีความจริง หนีความรับผิดชอบ ลุกหนีมันไม่ใช่แค่เดินออกจากห้องประชุม แต่มันคือการหนีความจริงอย่างไร้ยางอาย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการลุกหนีของนายก แล้วก็การที่ว่าให้ถอนคำพูดคำว่าลุกหนีของสส.ในสภา ติงต๊องสุดๆ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการ สลัดเน่า